สวัสดีฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาดูน้ำแข็งนะครับ แป๊บนึง คลองข้างบ้าน เดี๋ยวนะครับทุกคน เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะฮะ นี่นะครับทุกคนครับ นี่ เห็นไหมฮะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย น้ำรอบๆเฮาส์ก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะฮะ ทุกคนคิดดูว่ามันเย็นแค่ไหนอะ นี่ เป็นน้ำแข็งหมดเลยครับผม แข็งโป๊ก รอบ มีแต่ทุ่งนาครับผม บริเวณนี้ บรรยากาศยามเย็นประมาณ 5 โมงครับตอนนี้ โอเคครับ อยู่ในป่าในเขาครับ มีสองตายายแล้วผม บ่ได้วุ่นวายกับไผดอก เลิกงานมาก็เข้าบ้าน เฮ็ดกับข้าวกินนำเมียสองคนบัดนี้ บรรยากาศโดยรอบๆ ประมาณนี้ นะ พามาดูน้ำแข็งอีกที่หนึ่ง ผมก็จะพักอยู่ในเฮาส์นี่แหละฮะ นี่ <laughs> น้ำแข็งก็จะอยู่บนหัวนอนเลย แข็งอยู่บนหัวนอนผมเลยครับเนี่ยตอนนี้ กลางคืนนี่โอ้โห ผ้าห่มสามสี่ผืนนะตอนนี้ เอาไม่อยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ลองดูครับปีนี้ ถ้าไม่ไหวก็ต้องหางานใหม่ละ หางานใหม่อีกแล้ว ดูฮะ นู่น น้ำแข็ง ประมาณนี้ พรุ่งนี้ก็บอกหิมะตกด้วยครับผม หิมะตกนะ พรุ่งนี้ 70% เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูอีกรอบนึงครับผม ไปฮะ